ถ้าเราทำหลวมอยู่แล้ว ไปนึ่งมามันก็จะเพละไปเลยนะคะ ไม่ได้
จะไม่สวย
หลังจากนี้พอนึ่งเนาะแล้วก็พอหยอดเชื้อนะคะ พอหยอดเชื้อวิธีการหยอดเชื้อนะคะ เราก็เอา
สมมุติว่านึ่งแล้ว สมมุติว่านึ่งแล้วสมมติสมมติอืม
อ่าสมมติว่านึ่งแล้วเราก็จะหยอดเชื้อโดยที่เอานี่แหละค่ะ เชื้อเห็ดที่เราอยากกินนะคะ เอามาหยอดวิธีหยอดก็คือบอกไปแล้วเนาะว่าใช้หางช้อนที่ฆ่าเชื้อแล้ว ฉีดแอลกอฮอล์มือเราก็ต้องล้างมือ
ล้างมือเราด้วยนะล้างมือเราด้วย
หยอดลงไปนะ ไม่ต้องทดสอบหรอกเพราะว่า
อากาศ
จริง ๆ อากาศแบบนี้ไม่เหมาะกับการหยอดเชื้อเห็ดเลย
แบบที่
ลม
เชื้อเห็ดเนี่ยเขาไม่ต้องการเชื้ออย่างอื่นเนาะถ้าเราหยอดตอนนี้เราอาจจะได้เชื้ออย่างอื่น เพราะว่าลมแรงแล้วก็จะมีสปอร์ เชื้อรา
สามารถเกิดเป็นเห็ดเหมือนเดิม
เห็นอะไร
อ่า
แต่
ก็ไม่รู้
เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
เป๊ะ
เห็ดอลูมิไลท์นะ
อืม
เราก็พอหยอดแล้วนะคะ เราจะต้องตั้งทิ้งไว้ สมมุติว่าอันนี้หยอดแล้วเนาะปิดเอาสำลีจุกเหมือนเดิมนะคะสำลีอันใหม่เนาะจุกแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้นะคะ รัดยาง
เอาสำลีตัวเดิมทิ้ง
ตั้งทิ้งไว้
ทิ้งใช่
สำลีตัวเดิมทิ้งไปเถอะค่ะมัน
ใช้กระดาษเลยคะ
แล้ว
เปียกเนาะ
ใช้กระดาษ
ก็หยอดเชื้อเข้าไป
กระดาษอันนี้
ใช้
แล้วก็
คือกระดาษสำนักงานนี่แหละค่ะที่
สำลี
เอาจุกปิด
เหลือๆกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ
กระดาษ
ปิดไว้อย่างเงี้ย
สมุดลูก
แล้วก็ไปตั้งทิ้งไว้ในที่ที่แบบ เอ่อไม่มีลม ไม่มีลมแล้วก็ไม่
อับ ไม่อับ
เอ่อถ้าอับอาจจะมีเชื้อราแต่ห้องค่อนข้างห้องสะอาด
ห้องธรรมดา
ถ้าเป็นฟาร์มเขาจะเป็นห้องปลอดเชื้อนะคะ ห้องปลอดเชื้อเพราะไม่งั้นถ้าเชื้อราเชื้อเอ่อโรคอย่างอื่นมันปลิวมาเกาะปุ๊บมันจะเป็นราดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือราเริ่มเข้าก้อนเนาะแต่ว่ามันก็ยังออกอยู่นะคะ ยังออกอยู่ยังเก็บผลผลิตได้
ใช้ได้อยู่
แต่ถ้าเป็นเชื้อราที่เป็นเชื้อราแดงเนี่ยจะตัวร้ายเลยนะ มันจะเกาะเต็มก้อนข้างนอกเนี้ยอันตรายนะคะ เนาะโอเค พอตั้งทิ้งไว้นะคะ กี่วันทราบไหมคะ
สิบห้า
เจ็ดวัน
ไม่ใช่แล้วแหละ
หนึ่งเดือน
สิบห้าวัน
เชื้อเวลาเขาเดินเชื้อเนาะอันนี้เชื้อมันเต็มแล้ว เราต้องรอจนกว่า เชื้อเห็ดมันจะเป็นสีขาวๆค่อยๆไล่ลงมาจากข้างบน เราหยอดเชื้อข้างบน
ให้เต็ม
จนเต็มหงายดูที่ก้น
ใช่ใช่
ยี่สิบ
เป็นสี
โอ้
ห้าถึงสามสิบห้า
ขาว
ให้ให้เชื้อเดินเต็มถุง
วัน
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบวัน
อืมถึงจะออก
เชื้อจะเต็มก้อนเราถึงจะได้มาเปิดหน้าดอกเอาไปเรียงในโรงเรือนนะคะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าหน้าหนาวมันก็หรือ
นั่นเหรอ
นั่นนะคะไม่ใช่ปุ๊บถึง
ว่า
อืม
แนะนำว่าถ้าอยากจะลองให้ไปซื้อก้อนก่อน ก้อนเขาจะเป็นเชื้อเดินเต็ม
ค่ะ
อ๋อพร้อมเปิดแล้ว
เชื้อเขาเดินเต็มพร้อมเปิดหน้าดอกแล้วเราก็ไปลองเลี้ยง
เต็มค่ะ ค่ะ
นี่แหละมัน
ดู
เชื้อ
รอนาน
วิธีลด
เดินเต็มคือ คือมีรากแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเชื้อเดินเต็ม
อ่าเชื้อเดินเต็ม
ใช่ขาวเต็ม
เนี่ยให้มันขาวแบบนี้แหละ
ก้นก็จะขาวอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ขาวหมดทั้ง
อันนี้มันดำไปแล้ว
นะคะอ่านี้ทำไปแล้ว
ก้อน
อ๋อ
ก้อนเวลาเราเก็บผลผลิตมันจะค่อยๆเบา มันจะยุบตัว
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะเป็นผังผืดนั่นก็คือเชื้อมันเต็มมันมันมันเอ่อกินอาหาร
อันนี้เก็บได้เก็บได้กี่รอบแล้วคะหัวหน้า
อันนี้สี่เดือนแล้วนะคะ
โอ้ได้กินอยุ่เดินเลยนี่
สี่เดือนค่ะมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะคะเนาะ
ค่ะ แสดงว่าพี่ลุงเขาดูแลดีม
ถ้าดูแลไม่ดี
ใช่ค่ะ
ถ้าอากาศร้อนๆมันจะ
อาลุงพูนเพิ่งมานะคะ คนดูแลคือ
อ๋อ
ลุงบูนเพิ่งมานะ เวลาเราดูแล เวลารดน้ำรดผ่านที่เอ่อเปิ้ลบอกไปเนาะ
อืม
รดผ่านบางคนไม่รู้
ไปฉีดใส่หน้า
ฉีดน้ำกลัวไม่ได้ความชื้น
เออ กลัวไม่แฉะ
เข้าข้างหน้านี่ติดเชื้อนะเน่า
เรียบร้อย
เวลาเราลดผ่านเนี่ยมันคือการคุมอุณหภูมิแค่นั้น เพราะว่าเขากินอาหารตรงไหน อยู่ในก้อนค่ะเราใส่ให้เขาแล้วนะคะ
ข้างในข้างใน
อืม
ก้อนจะค่อยๆเบาแล้วก็ยุบลงยุบลงนะจนกว่าอ่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะออกแบบพรึบเลยเนาะพอเปิดหน้าดอกแล้วรอไปประมาณเจ็ดวัน แต่ในเจ็ดวันนี้ไม่ใช่นั่งรออย่างเดียว
รดน้
ก็ต้องรดน้ำน้องด้วยนะคะ
ลดลดทุก
กี่วัน
ดูแล
วันหรือว่าลดวันเว้นวัน
ลดทีคะรดทุกวันนะ
อ่าการลดน้ำขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศแล้วก็อุณหภูมิอย่างหนาวๆอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่เป็นไร
นะคะแต่การการลดน้ำก็คือการคุมคุมอุณหภูมิ อุณหภูมิที่เหมาะสมก็ประมาณยี่ห้าถึงสามสิบ
ค่ะ
นะถ้าร้อนมากเขาก็ไม่ชอบ อาจจะต้องลดน้ำบ่อย ลดน้ำบ่อยเพื่อคุมอุณหภูมิให้มันเย็นลงนะคะ แต่ถ้าเย็นเกินไป
มันก็ไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบ ลมยิ่งไม่ชอบเลยนะคะ ลมแรงๆอย่างเงี้ย ดอกเห็ดแห้งของเราเนี่ยเอ่อเราคุมสแลนเนาะลมเข้าได้นะ ดอกก็แห้งนะคะกินไม่ค่อยได้ โอเคค่ะ มีคำถามไหมคะ
ก่อนเปิดดอก เราใส่เชื้อเสร็จปั๊บเราเก็บไว้ตรงไหน เก็บในโรง
อ่ะเราตั้ง เราตั้งใน
ตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ปลอดเชื้อ
เราตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ไม่ให้มีลม <coughs> ไม่ให้มีลมแล้วก็ปลอดเชื้อ
เห็นเขาไว้ในห้องน้ำนั่น
นะ
เก็บในบ้าน
รักษาอุณหภูมิใช่ไหม
เก็บในบ้านก็ได้ บางคน
ห้องน้ำมันแฉะ
บางคนเอาไปซุกในตู้เสื้อผ้านี่
ยาย ตอนที่เดินเนี่ยไม่ต้องไปรถนะ
อืม
ปล่อยทิ้งไว้เลย
อันนี้คือตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะคะ
ตอนเปิดดอกค่อยลด
อ๋อ.